ข่าวดีวันนี้เงินเข้าแล้วนะ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย ได้รับเฉพาะ สาม กลุ่มนี้เท่านั้น คุณได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะ ก็ได้เตรียมความพร้อมแล้วนะคะ จะทำการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใน สาม กลุ่มนี้นะคะ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่แค่ สาม กลุ่มเท่านั้นนะคะ ซึ่งคุณจะอยู่กลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.นะคะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหรือว่าเงินอุดหนุนบุตรประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกร้อย บาทต่อคน ก็จะโอนเข้าบัญชีในวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะสำหรับข้อมูลล่าสุดก็พบว่ามีผู้ส่งคำขอเงินอุดหนุนบุตรจำนวน สองล้านสามหมื่นสามร้อยยี่สิบ รายนะคะ เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ทั้งนี้นะคะ ผู้ปกครองก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะของผู้ลงทะเบียนได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์ของกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกสองกลุ่มนะคะ ที่จะได้รับเงินในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ก็จะยังคงได้รับการจ่ายเบี้ยแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็คืออายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้สูงอายุรายใหม่ที่อายุครบ หกสิบ ปี ก็สามารถยื่นเอกสารคำร้องขอรับสิทธิเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง และสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่สามนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเบี้ยความพิการในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกันนะคะ แต่เบี้ยความพิการนี้นะคะ ก็จะแบ่งจ่ายออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งก็มีอยู่ สอง กลุ่มที่จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือคนพิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ และก็มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการเข้าบัญชีธนาคารหรือว่ารับเงินสดที่อปท.จำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ และก็กลุ่มที่สองนะคะ นั่นก็คือคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการเข้าบัญชีธนาคาร หรือว่ารับเป็นเงินสดที่อปท.จำนวน แปดร้อย บาทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เงินก็จะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้อีกจำนวน สองร้อย บาทนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ แต่ว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการเข้าบัญชีธนาคาร หรือว่ารับเงินสดที่อปทจำนวน แปดร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทางรัฐบาลก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะโอนเงินให้กับคนทั้ง สาม กลุ่มนี้นะคะ และก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ